ครับ มื้อนี้มาหน้าทงไก่เด้อจ้างเขาเจ้าหว่านปุ๋ย ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็มานั่งเล่นน้ำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นลงไปหว่านปุ๋ยแล้วสิบสอบ หว่านสองคนหว่านวางหนึ่งหันกับวางสี่โมงกว่าๆแล้วไปเลยสี่สอบแล้ว ตอนนี้เขาเจ้าก็มาแต่กินข้าวแล้วก็ลงไปอีก มาเบิ่งกันว่า หน้าแปลงนี้ ยี่สิบหกไร่ ผมเอาปุ๋ยมาลง งวดแรกสิบสอบ เขาก็บ่ใครอยากงามมาได้ครับมันแรงปีนี้ บ่มีฝนมาบางสิบกว่ามื้อ มีน้ำมาแน่ก็เลยเอา ปุ๋ยมาหว่าน เอาปุ๋ยมาสิบสอบจ้างเขาเจ้าสอบละร้อยบาท นี่ภาพรวมผมนั่งอยู่เถียงนาเลยครับเด้อมันฮ้อน นั่งอยู่เถียงนาหน้าทงไก่ครับ แปลงนี้ยี่สิบหกไร่ ทายตาให้พี่น้องเบิ้งสวนเกษตรทงต่ำ แปลงต่ำนั่นแปดไร่เฮ็ดโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรผสมผสาน แต่ว่าแปลงนี้นี่ เฮ็ดนาข้าวโดยตรงเลยครับ นี่ครับ เขาก็พันงามมาเลยครับมิตรยะ เขาบริตัดไม่มีเวลาตัด มาถ่ายพี่น้องเบิ้งมื้อนี้ ว่าปีหนึ่งนี่เฮาเฮ็ดนาข้าว แบบที่ว่า บ่เฮ็ดเอาพอปานใดนั่น มันสิลงทุนหลายปานใดจนว่าฮอด การเก็บเกี่ยวแล้วไปขายมันสิได้จักบาทมันสิมีกำไรจักบาท นี่แหละครับ เขาเจ้าก็ว่าอยู่พุ่นละงอมๆอยู่พุ่นละ ลงไปพุ่นละครับยาวไปพุ่นละ อันนี้เป็นคู่แดนนะครับ ฝั่งนี้บ่แม่นฝั่งนี้ของเขาเจ้า อันนี้เป็นคู่แดนหน้าผมมีพอจากฝั่งนี้ ไปพี่ครับ ไปพูนไกลๆครับ หน้ายี่สิบหกไร่มีอยู่ ทำอยู่จักงานแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทำอยู่หกงานครับ มีหน้าอยู่หกงาน พุ่นละครับผมบ่ยางลงไปครับหัวหน้าก็ไกลๆพุ่น ว่าเทียทาง รอบหน้าครับเทียทางน้ำคู่แดนมานี่ลงไปหัวหน้า เวลาว่านปุ๋ยยังว่าจะเอาปุ๋ย ลงไป ง่ายเนี่ยกลับขึ้นแล้วครับ นี่นะครับยางน้ำผู้แดนมาอีกนะ นี่เป็นนี่เป็นหน้าข้าเจ้า นี่เป็นคู่แดน ผมก็อยากรู้จักว่า ลงทุนเฮ็ดนาข้าว มันสิเป็นทุนจักบาท แล้วก็สิมีกำไรจักบาทราคาข้าวดีส่ำใดปีนี้ ก็สิได้รู้กันผมสิ มาบอกรายละเอียดของพี่น้องหมดเลย ว่า ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่า รถไถผมรถไถสมผมผม หดสามครั้ง ครั้งที่สี่ปั่น ผมตีน้ำมันไป สามพันบาท ไถสามครั้งปั่นครั้งหนึ่ง ตีน้ำมันไปสามพันบาท เราไม่จ้างคนวานสามคนคนละสี่ร้อยบาทเป็นพันสอง เป็นสี่พันสองร้อยบาทครับ นี่เป็นรถไถเจ้าของนะครับนี่ ถ้าว่าได้จ้างรถไถเขาเจ้ามาไถไถถึงสามครั้งมาปั่นอีกครั้งหนึ่งก็สิตกหลาย เป็นหมื่นกว่าบาทครับ ครับประมาณนี้ครับ แต่ว่าของผมผมตีน้ำมันแค่สามพันบาท ไถสามครั้งปั่นครั้งหนึ่ง จ้างคนว่านเข่าสามคนคนละสี่ร้อย เป็นพันสองเป็นสี่พันสอง ค่าปุ๋ยไปซื้อมาเมื่อวานนี้ สิบสอบสอบละหกร้อยสิบเป็นหกพันห้า ค่าจ้างว่านสอบละร้อย ก็เป็นพันหนึ่งก็เป็นเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า มาบวกกับสี่พันสองครับ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถือบ่ล่ะผมคืออะไรไว้เหรอ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บัดนี้ไปตีค่าข้าวปลูกครับ หน้าท้องนี้หรือว่าแปลงนี้ ผมบาน พันเข่าเอาข้าวพันมาวาน สิบหกกระสอบ บ่ต่ำ กระสอบละสามสิบกิโล ผมตีให้กระสอบละ หกร้อยบาทครับ ค่าพันเขา เขาก็เขาเจ้าของล่ะครับแต่ว่าตีเป็นข่าวมาแล้ว ตีกระสอบละหกร้อย เอามาวานสิบหกกระสอบ สิบหกกระสอบสิบกระสอบก็จะเป็นหกพัน หกหกสามสิบหกก็จะเป็นเก้าพันหก ราคาเมล็ดพันธุ์เขาเก้าพันหกครับ อันนี้ตีข่าวๆไว้นะครับพี่น้องดีบ่ดีสูงไปกว่านี้เอาตีให้ไปหมื่นหนึ่งเลยครับค่าพันเขามันเก้าพันหกร้อยแล้วตีไปสี่ร้อย เป็นหมื่นหนึ่ง เป็นสองหมื่น เป็นสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหรอครับ นี่ นี่ยังบ่ทัน ยังบ่ทันมีค่า หว่านรับรวงอีกครับ สิบสอบ แล้วก็ค่า รถเกี่ยวอีก ทีไรละ หกร้อย บ่เกินหกร้อยห้าสิบอันนั้นจังคิดใส่กันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่า จะเฮ็ดมาถึงขั้นตอนนี้ หว่านปุ๋ยครั้งแรก จากไถมา จ้างคนหว่านข้าวมาจากหว่านปุ๋ยมาซื้อปุ๋ย มาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาค่าน้ำมันเจ้าของ อยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้ว ถ้าได้จ้างรถไถ อาจสิอยู่ สามหมื่น กว่าหรอครับ สามหมื่น กว่าเกือบ สี่หมื่น หรอก เรายังบ่ทัน ลงปุ๋ยรอบสุดท้ายก็คือรอบรับรวง แล้วก็ หว่านปุ๋ยรอบรับรวงแล้ว ก็จะเกือบหมื่นอีก แล้วก็รถเกี่ยว ก็ตีไปเลยครับไร่ละหกร้อย ยี่สิบหกไร่คูณเอาครับ ไร่ละหกร้อย คือคือตกหลายบาทเติบ นั่นล่ะ ราคาข้าวอีกส่ำใดครับ ปีนี้ มันสิมีกำไรพอหมื่นบ่ นี่คือเฮ็ด พืชเชิงเดียวครับ ผมก็เลยอันไว้ อีกแปดไร่แปลงหนึ่งแปดไร่ผมเลยเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลปลูก สวนเกษตรผสมผสาน ก็เคยให้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่เป็นนาอีกแปลงหนึ่งครับยี่สิบหกไร่เฮ็ดเชิงเดียวเฮ็ดข้าวอย่างเดียวครับ ก็ถามมา ที่ตามผลสรุปของผมว่า ไปขายได้จักบาทราคารถเกี่ยวจักบาทบ้านปุ๋ยรอบสองจักบาทผมสิ สรุปยอดตรงนั้นหมดเลยครับผมสิมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ว่าทำพืชเชิงเดียวหรือว่าทำนาข้าวมันสิมีกำไรบ่ แต่ บ้านปุ๋ยช่วงนี้ก็ จาก ไถหุด หว่านข้าว เมล็ดพันธุ์ ค่ารถไถ ค่าน้ำมันซื้อๆได้ครับค่ารถไถผมมันเป็นรถไถของผมเอง ก็ตกสองหมื่นกว่าแล้วครับ ยังอีกสองขั้นตอนก็คือ หว่านปุ๋ยรอบรวง รถเกี่ยว ค่าเอาไปขาย ครับมาเบิ่งกัน ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาให้พี่น้องได้เบิ่ง แปลงนาไก่สิครับมาจ้างเขาเจ้าหว่านปุ๋ย ก็เลยมาสรุป จากไถหุดมา มาถึงขณะนี้ล่ะ อยู่สองหมื่นกว่าบาทแล้วครับอันนี้บ่ได้จ้างรถไถนะครับเด้อคิดราคาน้ำมันเพราะว่าเป็นรถไถอยู่ของถ้าได้จ้างรถไถก็ น่าจะอยู่ สามหมื่นกว่าหรอครับ ผมลองคิดลองเบิ่งว่า มันสิเป็นต้นทุนจักบาท ที่ชาวนาเฮาเฮาเฮ็ด นา คักๆแน่ๆแต่ส่วนมากคนสิบ่คำนึงถึงต้นทุน ครับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง สวนตาบรรณเกษตรมือใหม่นะครับเด้อ พุ่นละครับเดี๋ยวสิพา ไปลงคลิปไปถ่ายคลิป ต้นกล้วยต้นไม้ต้นไหลอยู่โคกหนองนาโมเดลสวนป่ามายุราฟาร์มนั่นล่ะครับ ซื้อสวนนะครับเด้อสวนป่ามายุราฟาร์มแต่ว่าซื้อช่องผม สวนตาบรรณเกษตรมือใหม่ พิกัดอยู่กับบ้านเมืองทองตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ ครับสวัสดีครับ